มีใครกำลังแอบคิดถึงคุณอยู่บ้างหรือไม่นะคะ เขาคนนั้นจะใช่คนเดียวกันกับที่คุณกำลังคิดถึงหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ตัวของเขาอยากมีข้อความอะไรมาบอกคุณ วันนี้เดี๋ยวเราจะลองให้ไพ่นะคะ Symbolica Tarot เนาะ แล้วก็ไพ่ Message นะคะ มาลองเล่าเรื่องราวกันค่ะ มาดูกันนะใครกันที่ในช่วงค่ำคืนแบบนี้ หรือในช่วงเหงาๆแบบนี้เขาจะมีความรู้สึกนึกถึงและคิดถึงคุณเนาะ มันจะใช่ใครบางคนที่คุณกำลัง in relationship เนาะ หรือว่าเป็นคนที่คุณก็คิดถึงเขาเหมือนกันใช่หรือไม่นะคะ และ energy พลังงานของไพ่ The Sun ค่ะ อาจจะเป็นใครบางคนนะ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่หน้าตาค่อนข้างดูดีเลยเนาะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างประเทศต่างศาสนาต่างภาษา อาจจะเป็นใครบางคนที่อาจจะมีนิสัยเด็กๆกว่าคุณ หรืออาจจะมีนิสัยที่แบบสดใสน่ารักร่าเริงนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนหนึ่งนะที่ตัวตนของเขาอาจจะเหมือนเคยเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือเราเคยพบเจอกันในช่วงช่วงหนึ่งประมาณนี้เนาะ เขาคนนี้อาจจะเหมือนไม่ได้อยู่ในชีวิตของคุณแล้วก็ได้นะคะ เพราะ pass away แปลว่าคนคนนี้อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งของคุณในชีวิตในช่วงที่ผ่านผ่านมามาก่อนนะคะ หรืออาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกหรือคนคุยของคุณนะคะ Six of Cups นะ คนคนนี้เป็นคนที่เคยเจอกันแล้วในอดีต อืม คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่เป็นรักต่างวัยกับคุณนะ คนคนนี้อาจจะมีความเด็กกว่าคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่น่ารักสดใสร่าเริงมากๆเลย เขาเคยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเป็น part หนึ่งในชีวิตของคุณ หรือเป็นเส้นทางอะไรบางอย่างที่คุณเคยเดินผ่านมาจากในอดีตนะ คนคนนี้อาจจะเคยมีความสัมพันธ์กับคุณนะคะในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา หรือว่ามันอาจจะเป็นในช่วงของสิงหาปีที่แล้ว หรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ แม่หมอรู้สึกว่ากำลังมีคนคนนั้นเขาคิดถึงคุณ สิบ ดาบ เป็นใครบางคนซึ่งคุณอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันเลย หรืออาจจะมีเรื่องราวของการที่หนักอกหนักใจ มีปัญหา มีปากเสียง มีเรื่องราวของการแตกหัก มีเรื่องราวของการที่เรากับเขาอะ มันเหมือนมันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างร้ายๆเกิดขึ้นในอดีตนะคะ ประมาณนี้เนาะ แม่หมอมองว่าคนคนนี้ ใครบางคนที่คิดถึงคุณเนี่ย มันจะต้องเป็นคนที่คุณกับเขาเคยพบเคยเจอ เคยโคจรมาเจอกันก่อนในอดีต แล้วก็ผิดหวังกันไป เสียใจกันไป เป็นใครบางคนที่ทำให้คุณเสียความรู้สึก หรือเราทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างเสียใจ หรือเสียความรู้สึกซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เคยจบกันไปแล้ว บางคนอาจจะเป็นการที่เลิกลากันไปแล้วประมาณ สามถึงหก เดือนด้วยนะคะ The Strength นะ เป็นใครบางคนซึ่งคุณเดินออกมาจากเขาด้วยความเข้มแข็งของคุณน่ะ ด้วยการที่คุณตัดใจอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ได้ไพ่สองดาบนะ อุ๊ย อีกหนึ่งใบซ้อนนะคะ Eight of Swords และสองดาบ อ่ะ ชัดเจนนะคะ มีใครบางคนนะที่คุณตัดเขาทิ้งไปแล้ว หรือมีใครบางคนซึ่งอาจจะเป็นการที่เราทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างตัดสินใจที่จะไม่พูดคุยจะไม่รับรู้เรื่องราว เราต่างฝ่ายต่างตัดสินใจที่จะถอยออกมาเพื่อความเข้มแข็งของตัวเองค่ะ เขาคนนั้นมีความรู้สึกนึกถึงและคิดถึงคุณนะ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้สูง มีความมั่นหน้าหรือแขวนหลวงปู่มั่นด้วยนะคะ นะ อาจจะเป็นคนที่คุณกับเขาเคยโคจรกันมาเจอกัน หรือเคยคุยกันในช่วงช่วงหนึ่งของชีวิตนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณจบไปแล้วในช่วง สามถึงหก เดือนที่ผ่านมาค่ะ เขามีความรู้สึกนึกถึงและคิดถึงคุณบ้างในบางครั้ง อาจจะไม่ได้ตลอดเวลา แต่อาจจะเป็นโมเมนต์ที่แบบอ่ะโอเค ดึกๆในช่วงค่ำคืน คิดถึงสถานที่ที่เราเคยไปด้วยกัน คิดถึงโมเมนต์ที่เราเคยคุยกันอะไรประมาณนี้นะ อาจจะเป็นคนที่คุณจบกันไปไม่สวยอะแม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นนะคะสามเหรียญนะคะ แล้วก็หกดาบนะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เรากับเขานะคะ อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของความไม่แน่นอน หรืออาจจะอยู่ใน energy พลังงานของความไม่ชัดเจนนะ คนคนนี้อาจจะเคยเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาเป็นเพื่อนกับคุณนะคะ แล้วเราก็ต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบหายหรือแยกย้ายกันไปนะคะ แล้วก็อาจจะอยู่ใน energy ของความรู้สึก หรือความรักความสัมพันธ์ที่มันยังคงรู้สึกไม่แน่นอน ยังไม่ชัดเจน ยังไม่เต็มที่มากมายเนาะ แม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้ เป็นคนที่คุณเคยรู้จักมักจี่มาก่อนแน่นอนอะเออ แล้วก็เราอาจจะเคยคุยกัน เราพยายามที่จะเหมือนสร้างความสัมพันธ์ที่มันดีแหละ แต่ว่ามันจบลงใน energy ที่มันไม่น่ารักเท่าไร แล้วก็ต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบหายกันไปอะไรประมาณนี้นะคะอะมีคนคนนี้คิดถึงคุณนะ ความในใจที่เขาอยากบอกคุณลูกดวงคืออะไรนะคะ เรามาดูกัน เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะสำหรับสิ่งที่มันติดค้างอยู่ในใจนะคะ I'm hurt นะคะ เขายังคงรู้สึกเสียใจและน้อยใจนะคะ เขายังคงเจ็บปวดอยู่กับรอยแผลอะไรบางอย่างที่มันทิ้งเอาไว้นะคะ แม้ว่าจะจบกันไปหรือเลิกราแตกหักกันไป แต่ว่าเขายังคงไม่ได้ลืมคุณไปจากใจ เขายังคงเจ็บปวดเมื่อคิดถึงเรื่องนี้นะคะ You are my favorite person นะคะ You are a wonderful person to me คุณเป็นคนพิเศษสำหรับเขา อืม ที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย ที่ยังอาลัยอาวรณ์ถึงนะ มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเรายังคงเป็นคนพิเศษอะ เรายังเป็นคนที่สำคัญต่อใจ อะไรประมาณนี้นะคะ และ let me take care of you สิ่งที่เขาคาดหวังก็คือลึกๆ เขายังอยากกลับมาดูแลคุณ ลึกๆ เขายังอยากกลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ ลึกๆ เขาอาจจะยังคงรู้สึกแบบว่ายังอยากดูแลเราอยู่อะไรประมาณนี้เนาะ Universe Plan นะคะ แล้วก็ได้ Energy อีกหนึ่งใบนะคะ เอามาดูกันนะ Miss me sometime เขาหวังว่าจักรวาลจะนำพาให้คุณกับเขาได้มีโอกาสกลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เขาหวังว่าโชคชะตาหรือพลังงาน energy ของจักรวาลจะนำพานะคะ ให้เราได้คิดถึงกันหรือได้กลับมาพูดคุยหรือได้มีโอกาสที่จะได้สื่อสารอะไรบางอย่างนะ ดังนั้นข้อความในวันนี้จึงเป็น energy พลังงานของใครบางคนที่เขาเจ็บปวดกับการที่ไม่มีคุณ เขาคนนั้นรู้สึกนึกถึงและคิดถึงคุณลูกดวงและเขาหวังว่าคุณจะคิดถึงเขาบ้างนะคะ นี่ก็คือพลังงานสำหรับในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณลูกดวงรู้สึกว่าพลังงานนี้และ energy นี้เป็นของคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานดีๆ ไปได้เลยนะคะ หรือสำหรับใครที่อยากเจาะลึกค่ะ เอ้ย คนคนนั้นจะใช่คนที่คุณเคยจบไปหรือเปล่านะ คนคนนั้นกับเราจะได้มีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจหรือแก้ไขอะไรหรือไม่นะคะ พลังงานของไพ่อยากเล่าหรือบอกกล่าวอะไรก็สามารถจองคิวในการเช็คดวงส่วนตัวนะคะ เช็ครายละเอียดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณสามารถส่งรูปคนรักของคุณเข้ามาได้หนึ่งใบ ประกอบในการเปิดไพ่และเขียนข้อความนะ หรือเล่าเรื่องรายละเอียด detail กรุบๆเบาๆมาให้แม่หมอทราบได้นะคะ หรือสำหรับใครที่อยากเจาะลึกค่ะ ลง detail พลังงานของไพ่อยากเล่าอะไร หรือตัวตนของคุณเองอยากระบายอะไรสำหรับสิ่งที่อยู่ในใจนะคะ อยากให้พี่ไพ่เนี่ยช่วยแนะนำแนวทางชีวิตต่อจากนี้นะ เราควรจะต้องเดินไปในเส้นทางใด นะตัวตนของเรากับใครบางคนซึ่งเรารู้สึกคิดถึงนะมันจะมีแนวโน้มในการได้กลับมาไหมหรือคุณควรจะ move on เพื่อไปเจอรักใหม่จริงๆแล้วใช่หรือไม่เขาคนนั้นคนใหม่จะเป็นใครนะคะก็สามารถจองส่วนตัวเข้ามาได้เลยนะคะยังไงขออวยพรให้ทุกท่านนะคะได้มีโอกาสปรับความเข้าใจกับใครสักคนหนึ่งที่เขาคิดถึงคุณนะคะและแม่หมอก็เชื่อว่าทุกๆท่านคงจะมีใครบางคนที่คิดถึงคุณอย่างสุดหัวใจแล้วก็ขอให้คุณกับเขาได้มีโอกาสได้คุยกันอีกสักครั้งนะคะ